เมื่อเร็วๆนี้ครับ Apple จัดการเพิ่มแรมให้กับ MacBook ทุกรุ่นตั้งแต่ M2 ไปจน M4 Pro ให้เป็น 16 กิกแล้วครับผม มันเลยเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย MacBook น่าสนใจ น่าลองใช้ดูเหมือนกันนะ เพราะว่าอีกปี 2 ปีผมก็กะว่าจะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่แล้ว แต่สำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊ก Windows มาตลอดเนี่ย ถ้าย้ายมาใช้ MacBook มันจะเป็นยังไงบ้างนะ มันมีอะไรแตกต่างบ้าง ผมสรุปเนื้อหามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเล่าแยกเป็น 5 เรื่องด้วยกันนะฮะ ว่าถ้าผมจะเลือกใช้โน้ตบุ๊กซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งผมจะคิดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับผมแล้วตรงนี้ก่อนจะไปเล่าถึง 5 เรื่องนี้บอกทุกคนก่อนนะครับผมว่า MacBook เครื่องที่ถูกที่สุดที่คุณสามารถหาซื้อมาใช้งานเป็นโน้ตบุ๊กประจำตัวได้เลยนะครับผมคือ macbook Air M2 นะครับผมเป็น M2 แบบ CPU กับ GPU 8 Core และก็มี SSD 256 GB RAM 16 GB นะครับผมราคา 34,900 บาท อันนี้คืออิงจากราคาหน้าเว็บไซต์ Apple Thailand เลยนะ แต่ถ้าคุณไปซื้อใน Shopee ใน Lazada หรือในแพลตฟอร์มใดๆก็ตาม คุณอาจจะได้ราคาถูกกว่านี้ หรือมีโมเดลที่เป็นแบบ M1 ที่เป็นทรงอย่างเป็น wedge shape หรือเป็นรูปลิ่มอยู่นะครับผมให้เลือกซื้อได้ด้วย ใดๆก็ตามส่วนนั้นเราขอยกยอดออกไป แต่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการใช้งานเลยแล้วกันนะ เริ่มจากข้อแรกกันเลยครับข้อแรกนะฮะก็คือการใช้งานในชีวิตประจำวันหลักๆ ก็คือการเอาไปทำงาน การพกพา แล้วก็เป็น daily use ว่าสมมุติเฮ้ยผมย้ายมาใช้ Mac แล้ว มันจะมีความแตกต่างจากฝั่งของ Windows ยังไงบ้างนะ ก็คือต้องบอกก่อนนะว่าโน้ตบุ๊ก Windows ในยุคนี้นะ 99.9% เลยจะติดตั้ง Windows 11 Home มาให้ใช้งานแล้ว มีบางเครื่องเป็น Pro และบางเครื่องก็จะติดตั้งทั้ง Windows 11 Home และ Microsoft Office 2021 มาให้พร้อมใช้งานในรวดเดียวเลย ซึ่งจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกซื้อเลือกหาของแต่ละคนเลยนะครับว่าคุณจะได้โน้ตบุ๊กเครื่องไหน คุณพร้อมจะจ่ายที่งบเท่าไหร่ เพราะ Windows เนี่ยข้อดีของมันคือมันมี span ของราคาที่กว้างมากตั้งแต่แบบราคาหมื่นเดียวไปจนถึงแสนเลย ก็หาซื้อได้เหมือนกัน แต่ Mac เนี่ยจะเริ่ม 30,000ละไปจนแสน แล้วโน้ตบุ๊กเนี่ยถ้าเกิดสมมติพูดถึง Windows เราไม่ต้องคิดมากฮะเพราะหลายๆคนก็คุ้นเคยกับ Windows ว่าใช้มาตั้งแต่เด็กแต่เล็กคอมพิวเตอร์เครื่องแรกเกิดมาจับเครื่องมันก็ต้องเริ่มที่ Windows อยู่แล้วจริงไหมล่ะเพราะมันราคามันไม่ได้แพงมากหาซื้อได้ง่ายทั่วไป ในขณะที่บางคนเริ่มมาจับ Mac เลยก็อาจจะมีแต่เป็นส่วนน้อยนะครับผมก็จะมีเป็นกลุ่มที่เริ่มใช้ Windows ก่อนแล้วพอทำงานทำเป็นจริงเป็นจังมาระดับหนึ่งก็ย้ายมาใช้ Mac ถามว่ามันมีความแตกต่างยังไงกันบ้าง ตัว Mac เนี่ยยังดึงความคุ้นเคยเดิมๆจากฝั่ง Windows มาได้ประมาณครึ่งหนึ่งถ้าจากประสบการณ์ที่ผมลอง shift ไปใช้งานดูนะฮะสักประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็คีย์ลัดอะไรใดๆ หรือว่าพวกซอฟต์แวร์วิธีการโหลดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มคล้ายๆกันแล้ว ก็คือ Windows เขาก็จะมีเป็น Microsoft Store เอาไว้โหลดแอปอะไรอย่างนี้ลงมาติดตั้งให้ในขณะที่ฝั่ง Apple ก็มี App Store อยู่ในนี้ให้โหลดมาติดตั้งได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องขอพูดแย่ๆเอาไว้นิดนึงตะกี้ผมพูดถึง Microsoft Office ถูกปะรู้เปล่าว่าจริงๆแล้ว Mac อะ นอกจากการที่เราจะไปเสียเงินซื้อ Microsoft Office มาติดตั้งในเครื่อง หรือโหลด Microsoft 365 จ่ายค่าบริการรายเดือนมา ถ้าพูดจริง ๆ แล้วนะ Apple เขาก็มีโปรแกรมที่ทำงานเอกสารอยู่เหมือนกันนะ มีเพจที่เอาไว้แทน Microsoft Word มี Numbers ที่เอาไว้แทน Microsoft Excel และ Keynote ที่แทน PowerPoint ซึ่งแต่ละตัวมันทำงานได้ดีนะ แต่หลายคนก็มองข้ามเพราะความคุ้นเคยเนี่ยมันไม่ได้ จริงๆอ่ะถ้าลองใช้ดูมันก็เรียกว่ามันเหมือนกับเป็นโน้ตบุ๊ค Windows ราคา 30,000 กว่าบาทที่แถม Microsoft Office มาให้ แต่พอดีมันเป็น Office Suite ของทาง Apple เอง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะครับผม ส่วนคีย์ลัดการพิมพ์ใช้งานเรื่องปุ่มบนคีย์บอร์ดเนี่ยยังไงมันก็เป็นคีย์บอร์ดทรง ANSI หรือ ANSI เหมือนกันทั้งคู่อยู่แล้ว คีย์ลัดก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แบบเหมือนกับว่ากดคีย์ลัดแทนที่คุณจะกด Ctrl Shift ESC คุณก็กดเป็นปุ่ม Command Shift หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องระยะเวลาใช้งานด้วยแบตเตอรี่ หลายคนน่าจะว้าวกันตั้งแต่ยุค M1 ว่าโหแบตเตอรี่ M1 มันทนจริงแฮะ มันอยู่แบบจบวันได้ข้ามวันได้อยู่ 3-4 วันถึงจะชาร์จทีนึงอะไรอย่างนี้จริงมะ มันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องพกโน้ตบุ๊กไปนู่นมานี่ หรือเข้าห้องเรียน แล้วแบบมานั่งออฟฟิศก็ทำงานไปเลยไม่เสียบชาร์จ อันนี้เป็นเรื่องที่ว้าว แต่กลับกันผมมองในมุมว่าถ้าผมอะใช้โน้ตบุ๊ก Windows ย้ายมาใช้เป็น MacBook แล้วผมก็มานั่งออฟฟิศทำงานเหมือนเดิม สุดท้ายผมก็จะเสียบชาร์จอยู่เหมือนเดิม ก็เรียกว่าในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เสมอกันไปเรื่องหนึ่งเลยนะฮะ แล้วถ้าพกออกไปใช้งานนอกบ้านนะฮะ โน้ตบุ๊กยุคใหม่ๆ ที่เป็น CPU Intel Core Ultra 200 Series หรือ AMD Ryzen AI เขาก็ประหยัดพลังงานดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้ว แบบใช้งานแบตเตอรี่ได้จบวันอย่างแน่นอน แล้วกลับบ้านไปคุณก็เสียบชาร์จใช้งานในวันต่อไปได้เหมือนกัน ดังนั้นในเรื่องแรกที่ผมหยิบมาเทียบกันนะครับผมคือการใช้งานในชีวิตประจำวันการเอาไปออฟฟิศทั้ง 2 ตัวนี้จะเสมอกันครับ ต่างฝ่ายต่างมีข้อดีไปในแบบของตัวเองนะฮะ ข้อ 1 เสมอจ้ะ เรื่องที่ 2 ที่ผมจะเอามาคิดนะฮะ คือการทำ compatibility หรือการเข้ากันได้กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ซึ่งโอเค เรื่องนี้ต้องยกให้ Apple ชนะไปก่อนเลย อันนี้ผม spoil ฉากจบให้เลย เพราะอะไร Apple เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า continuity หรือการทำงานแล้วยกไปมาระหว่างอุปกรณ์ได้สะดวกและรวดเร็วมาก อย่างเช่นผมมี iPhone แล้วผมมี MacBook มี iPad อยู่อย่างนี้ ผมถ่ายรูปมาโป๊ะผมเอาไปใช้งานเอาไปทำต่อใน MacBook อย่างนี้ต่อได้ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าผมมีไอเดียอยากจะสเก็ตภาพอะไรเพิ่มวาดหูวาดหาง ผมไปต่อใน iPad แล้วส่งงานกลับเข้ามาใน MacBook ต่อได้อย่างนี้ หรือบางทีก็ใช้ iPad เป็นจอเสริม เรียกว่า Apple Ecosystem ตัวนี้ มันสุดยอดเกินไปจนหลาย ๆ คนพอจมเข้าไปแล้วก็ไม่ออกมาอีกเลย แต่ข้อดีของมันก็คือทำให้งานมาสะดวกและเสร็จเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองฮะกลับกันถ้าเกิดสมมุติพูดถึงฝั่ง Windows เอ้ยแล้วถ้าเกิดจะให้ Windows มันทำได้เหมือน Continuity ของ Mac มันถึงไหม บอกเลยว่าตัวนี้ฝั่ง Windows ยังไม่ถึง พยายามแล้วก็ยังไม่ถึงอยู่ดี อ่ะ คิดภาพง่ายๆนะฮะ คุณมีโน้ตบุ๊ก Windows 1 ตัว คุณมีสมาร์ทโฟน Android 1 เครื่อง แล้วคุณจะทำยังไงต่อ ผมจะส่งภาพจากมือถือ Android เนี่ยเข้าตรงฝั่งโน้ตบุ๊ก Windows ไปทำงานก็ต้องใช้ Quick Share แต่ถ้าเป็นของฝั่ง Apple เนี่ยมัน sync แบบอัตโนมัติโยนขึ้นไปเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น ถ้าสมมุติจะเอาไปต่อพ่วงกับตัวแท็บเล็ตก็ต้องลงโปรแกรมเพิ่มซึ่งมันไม่ได้เข้ากัน ในขณะที่ฝั่งนี้เขาทำได้เลย อันนี้เรียกว่ามันวุ่นวายมาก ก็เรียกว่าความเข้ากันได้เนี่ยมันยังไม่เยอะเท่าที่ควร แล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงระบบ OneDrive นะฮะ ระบบ OneDrive ที่บอกว่าถ้า Apple เนี่ยมี iCloud เอาไว้ backup งาน backup เครื่องเนี่ย อันตรงนั้นของเขาอ่ะเขาโอเคละเขา backup งานขึ้นไปดูบน iCloud.com เพื่อจัดการพื้นที่ของเขาอย่างเงี้ยเขาทำได้ ฝั่ง Windows เนี่ยมี OneDrive เอาไว้ backup เครื่อง แต่มัน backup แบบไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่อ่ะ ก็คือคุณเอาทั้งตัว shortcut เอานู่นเอานี่อะไรเงี้ยโยนขึ้นไปหมดเลย แล้วไม่ได้ถามผู้ใช้หรือว่าไม่มี sense ตรงที่ว่าไอ้ตรงนี้มา shortcut นะ ไม่ backup นะ ไม่ทำเอาขึ้นไปหมดเลย แล้วก็ต้องมานั่งไล่ลบพอเรา sync ตัว OneDrive ID เอาไว้เป็น Microsoft OneDrive ID อย่างเงี้ยเอาไว้กับคอม 2-3 เครื่อง shortcut มันกระโดดข้ามเครื่องไปมา แล้วก็ใช้งานไม่ได้ ซึ่งมันดูแบบขาดความที่ใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันดูไม่ซื่อบื้อครับไปนิดหน่อยเหมือนกัน แต่กลับกันนะ เอาจริงๆ OneDrive เนี่ยถ้าคุณใช้โน้ตบุ๊ก Windows ด้วยกันทั้งออฟฟิศนะ OneDrive เป็นอะไรที่โอเคมาก ตรงที่คุณทำเป็นโฟลเดอร์ OneDrive เก็บงานตัวนึง แล้วแชร์ลิงก์เก็บงานไปให้เพื่อนที่เป็น Windows ด้วยกัน sync งานไปมาสะดวกรวดเร็วเลย แล้วก็แก้ไขไปมาด้วยกันได้ง่ายทีเดียวครับ ในส่วนนี้ก็เลยต้องบอกว่าฝั่ง Apple เนี่ยชนะไป ในขณะที่ฝั่ง Windows พยายามแล้วก็ตามก็ยังไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะครับ หัวข้อที่ 3 อันนี้เราพูดถึงฝั่ง gaming ฮะ หลายคนได้ยินอย่างนี้ก็แบบเอาหวังอย่างนี้ Windows มันก็ชนะสิ เอาจริงๆป่ะ สมการเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ เพราะอะไรรู้ไหม ต่างฝ่ายต่างพยายามดันเรื่อง gaming ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น แต่ในสมการนี้ผมพูดก่อนนะ ผมจะไม่เอาระบบ GeForce Now หรือ Steam เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ เพราะว่าไอ้ตรงส่วนนั้นเนี่ยมันจะเป็นการซื้อบริการเพิ่มเติมที่อยู่นอกเหนือจากฟังก์ชันที่มีให้ตั้งต้นในตัวระบบนะครับผมอ่ะมาเทียบกันตรงๆกันนิดนึง ถ้าเกิดในฝั่ง Apple Arcade 149 บาท ถ้าผมย้ายมาฝั่งนี้ มันมีเกมนะ มันมีเกมให้เล่นพอสมควร มีBalatro มี Stardew Valley มีหลังๆมาตอนนี้ก็ได้แบบ Resident Evil 7 หรืออะไรพวกนี้นะครับผมให้เล่นได้พอสมควรเหมือนกันเดือนละ 149 บาท แล้วใช้งานได้ฟรี 90 วันตั้งแต่เริ่ม activate เครื่อง activate ID อะไรอย่างนี้เลยนะครับผม มันจะเป็นเกมที่ไม่ได้แบบเหมือนกับว่าอุ๊ยเป็น Triple A อะไรขนาดนั้นที่อยู่ใน Apple Arcade นะฮะ ตัดภาพมา Xbox Game Pass เดือนละ 129 บาท มีเกม Triple A อีกเพียบเลยไม่ว่าจะ Call of Duty มี Gears of War ครบทุกภาคอย่างนี้มีเกม Triple A จากฝั่งญี่ปุ่นอย่างพวก Persona 3 หรือว่าอะไรใดๆก็ตามให้เลือกเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผม ก็หลายคนอาจจะงงพูดถึง Xbox Game Pass แล้วมันคืออะไรกันแน่ คิดภาพง่ายๆนะครับผมมันเหมือน Netflix แต่ว่ามันเป็นการที่คุณโหลดเกม ลงมาในเครื่องแล้วเล่นได้เลยแบบบุฟเฟ่ต์นั่นเองฮะ บางเกมมี DLC ให้นะครับผม แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเนื้อเกมตัวหลักนะครับผม เพราะบางทีเขาก็ต้องการขายเกมเพิ่มนิดนึงเพื่อความคุ้มค่าเนาะอ่ะแล้วมาอย่างนี้จะเป็นยังไง ถ้าเทียบกันในฝั่งของการเล่นเกมเลยนะ แบบซื้อโน้ตบุ๊กมาเพื่อให้มันเล่นเกมได้ด้วย ยังไงฝั่งนี้ฝั่ง Windows ก็ยังชนะอยู่ดีนะครับผมแล้วพอมาถึง 3 ข้อนี้นะฮะ ต้องถือว่าต่างฝ่ายต่างมีคนละคะแนนแล้วนะ ส่วนคะแนนที่มันเสมอกันอันนั้นยกยอดไปไม่เกี่ยวกันนะครับผม เรื่องที่ 4 นะครับ ประเด็นร้อนแรงนะตอนนี้อย่าง AI ครับผม ชิป Apple ที่ใช้งาน AI ได้ตั้งแต่เปิดเครื่องแกะกล่องมาเลยนะฮะ ก็ต้องเป็น Apple M4 เท่านั้น แล้วเป็นตัว Apple Intelligence เนี่ย เราก็มีประเด็นกับมันอีกว่า Apple Intelligence เนี่ย กว่าจะเปิดตัวให้ใช้งานได้ ก็ต้องรอไปในอนาคตอีกพอควรเลยครับ แบบ เมื่อไหร่เราจะได้ใช้งานมันเนี่ย นี่คือประเด็นหนึ่งที่ผมจะไม่ค่อย happy กับตรงนี้เท่าไหร่ แม้ว่าบางคนบอกเดี๋ยวพี่ก็ไปโหลดพวกซอฟต์แวร์ AI นู่นนั่นนี่ อะไรพวกนี้มาลงในเครื่องได้สิ ไม่เป็นไรหรอก ถ้านับเดิมๆติดเครื่องเนี่ย Apple ตอนนี้ยังแพ้เต็มประตูอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าตัดกลับมาฝั่ง Windows ฝั่ง Windows มีอะไร มี Intel Core Ultra 100 Series ที่เปิดตัวไปเมื่อตอนไตรมาส 4 ปีที่แล้ว มี AMD Ryzen 7000 Series 7040 เนี่ย เปิดตัวตั้งแต่ไตรมาสที่ 2 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยเขานำไปรอแล้ว แล้วมีชิปรุ่นใหม่ๆ เปิดตัวออกมาจนเป็น Intel Core Ultra 200V มี Ryzen AI 300 Series โผล่ออกมาอีก มีค่าการประมวลผล มีค่า TOPS สูงขึ้น ส่วนนี้นะ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณจะเอามาใช้ AI เอามาใช้งานที่แบบเหมือนกับว่าต้องแบบเป็น Machine Learning ยังแพ้อยู่ ก็ต้องยกให้ฝั่ง Windows เนี่ยเป็นคนที่ชนะในสนาม AI ตอนนี้ไป และ Copilot มันก็ใช้งานได้แล้วด้วยนะ ต้องพูดอีกทีหนึ่งเลยว่า Microsoft Copilot ใช้งานได้แล้ว สั่งงานได้ค่อนข้างฉลาดทีเดียว ไม่ว่าจะสั่งเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษใช้งานได้หมด แล้วใช้งานบน Microsoft Edge ได้ด้วยแบบเหมือนกับว่า เฮ้ย สรุปคลิปนี้ให้หน่อย สรุปเนื้อหาบนหน้าเว็บนี้ให้อ่านหน่อย มันทำได้หมด ดังนั้นในสนาม AI ก็ต้องยกให้ฝั่ง Windows ชนะครับ หัวข้อที่ 5 ครับ อันนี้ขอยกเรื่องความพึงพอใจมาพูดถึงด้วย ความพึงพอใจเนี่ยหลายคนอาจจะแบบ ฮะ ความพึงพอใจ พี่เอามาพูดถึงมันมีผลอะไรหรอ คือ Apple เนี่ย อันนี้ต้องยกคะแนนให้ Apple เลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ Apple เขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณซื้อโน้ตบุ๊กของเราซื้อ MacBook ของเราไป ใช้งานแล้วไม่พึงพอใจ ไม่ตอบโจทย์การใช้งานเราอะเอาเครื่องมาคืนแล้วรับเงินคืนเต็มจำนวนได้ภายใน 14 วันแรกตั้งแต่ซื้อไปนะฮะ อันนี้เขาจะอิงตามใบเสร็จที่ออกกับทาง Apple นะฮะ อย่างเช่นแบบเหมือนกับว่าคุณไปซื้อที่ร้าน A ร้าน B ร้าน C หรือซื้อที่ Apple Store เลย แล้วใบเสร็จสมมติออกวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา คุณมีเวลาถึงวันที่ 14 ธันวาคม ถ้าไม่ตอบโจทย์อ่ะ มันยังไม่ใช่อ่ะ แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 6 เอาทุกอย่างใส่กล่อง หยิบใบเสร็จมา เอาไปคืนที่ Apple ทำเรื่องคืนได้เลยครับผมก็แค่ไปบอกทางพนักงานของ Apple ว่าขอคืนเครื่องครับ ใช้งานไม่พอใจ เขาไม่ถามอะไรจุกจิกเลยนะ เคยเห็นกับตัวมาแล้วว่ามีคนเอาไปคืนจริงๆ ก็ได้เงินคืนเต็มจำนวนเลย ถ้าคุณจ่ายเป็นเงินสดคุณได้เต็มจำนวน ถ้าคุณหักบัตรเครดิต ก็เขาจะไปทำเรื่องกับทางธนาคารเพื่อเวฟยอดออกไปนะครับผมก็ต้องรอว่ากันไปอีกทีนึง ถ้าคุณจะไปคืนที่หน้าร้าน คุณก็ไปที่ Apple Store ได้เลย ไม่ว่าจะที่ไอคอนสยาม หรือเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไปเลยครับ ตามสะดวกเลยนะ พลิกกลับมาที่ฝั่ง Windows ฝั่ง Windows ยังไม่มีเรื่องแบบนี้ แบบเหมือนกับว่าไม่พอใจอ่ะ ไม่ตอบโจทย์อ่ะ ก็มีตลาดมือ 2 เป็นตัวรองรับครับผมก็ Facebook Marketplace อะไรอย่างนี้ คุณก็ต้องหาทางกันเองนะฮะ ดังนั้นในส่วนนี้ยกคะแนนให้ Apple ไป หมายความว่าคะแนนสรุปตอนนี้นะครับผมเสมอกัน 2-2 ยังไม่มีจุดที่เฮ้ยเพี้ยเลย Apple แบบตีชนะมาเลย ดังนั้นคะแนนตอนสรุปตอนนี้นะฮะก็คือ 2-2 เลย ต่างฝ่ายต่างมีดีของตัวเองไปทั้งคู่นะครับผม แล้วตะกี้ผมก็พูดถึงว่าWindows เนี่ยถ้าเกิดไม่พอใจก็ต้องไปขายตลาดมือ 2 ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเป็นกรณี MacBook เนี่ยใช้งานมาเกิน 14 วัน เข้าวันที่ 15 แล้วเพิ่งจะรู้สึกไม่พอใจอะไรอย่างนี้ คุณเอาไปขายตลาดมือ 2 ข้อดีของ Apple MacBook พวกเนี้ยราคามันตกยาก ราคามันค่อนข้างแข็ง โอเค อาจจะตกไปสัก 4-5,000 จากราคาตั้งต้นอะไรอย่างนี้มันก็ยังพอรับได้นะครับผมในขณะที่ถ้าเป็นฝั่ง Windows โดนกดราคากันยับเยินเลยก็มี แล้วคะแนนตอนนี้ของทั้ง 2 ตัว ก็ถือว่าฝั่ง Windows ก็ได้ 2 คะแนน ฝั่ง Mac ก็ได้ 2 คะแนนเท่ากันนะครับผม ก็ลองไปตัดสินใจไปลองเวทน้ำหนักกันดูได้ว่าคุณชอบฝั่งไหนมากกว่า หรือคิดว่าโอเค เราใช้ Windows มาเยอะแล้ว เราลองเปลี่ยนมารับประสบการณ์ของฝั่ง Mac OS ดูบ้าง ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม ว่าเราทุกคนมีความคิดแบบไหนบ้างเกี่ยวกับ MacBook ตรงนี้อยากจะลองหันมาใช้กันดูไหมแบบเราใช้ Windows มานานแล้ว หันมาลองใช้ Apple ดูบ้าง เพื่อมันจะตอบโจทย์ตรงกับงานที่เราใช้ทำงานทุกวันอย่างนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงมาพิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้นะ สุดท้ายครับ ขอฝากช่องทางการติดตาม YouTube NotebookSPEC เอาไว้ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์ให้กับพวกเราด้วย ถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมอาร์มครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ